เมื่อเราเริ่มค้นหาเราจะค้นพบค่ะ วันที่ครูพึ่งได้เริ่มค้นหา Mandala สิ่งหนึ่งที่ครูพึ่งได้ค้นพบก็คือ Mandala Dotting แล้วครูพึ่งก็เห็นถึงความสวยงามของการทำ Mandala Dotting มาก ก็เลยเริ่มการเดินทางครั้งนั้นด้วยการสั่งซื้อเลยค่ะ สั่งซื้อ Mandala Dot เครื่องมือเลย แล้วก็สั่งซื้อสีอะคริลิกมาทำด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็ลองทำเล่นๆเลยค่ะ ลองทำด้วยตัวเอง แล้วก็พบว่าจุดแต่ละจุดอ่ะมันไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยาก การลงน้ำหนักมากเกินไปก็จะทำให้จุดแต่ละจุดแบนลง การลงน้ำหนักเบาไปก็ทำให้จุดไม่ครบไม่สมบูรณ์ การลงซ้ำอ่าลงอย่างต่อเนื่องทำให้จุดเล็กลง มันจะเป็นเทคนิคที่เราได้เรียนรู้ระหว่างการลงมือทำ มันเลยทำให้เราได้ค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่เปิดใหม่ขึ้นในทุกๆครั้งที่เราได้ลงมือทำวันนี้ค่ะครูพึ่งได้กลับเอา Mandala Dotting มาทำใหม่แล้วไม่ได้ทำมานานมาก เริ่มมาทำครั้งอีกครั้งหนึ่งคือตอนสอน Mandala Talk สุดฟินสอง เพราะต้องปรารถนาที่จะให้กับผู้ที่เข้าเรียนเป็นของขวัญ แล้วก็เลยใช้น้ำมันหอมระเหยเข้ามาร่วมด้วยเพื่อให้มันมีพลังงานมากขึ้น นั่นคือครั้งหนึ่งที่ครูพึ่งเอากลับมาทำ แล้วก็ได้สัมผัสรับรู้ถึงความรักถึงการฝึกฝนนะคะ ว่าเออแต่ละจุดที่เราลงอ่ะมันเป็นการฝึกจิตเราให้อยู่กับปัจจุบันขณะ ทั้งน้ำหนักมือ ทั้งปริมาณของสีที่จะลงทุกอย่างเลยค่ะ มันจะไปด้วยกันกับมือและใจให้มันเป็นหนึ่งเดียวกัน นั่นคืออีกหนึ่งวิธีการฝึกอะที่เราได้ฝึกเข้าถึงตัวเอง ฝึกการดึงศักยภาพออกมาใช้ด้วยตัวของเราเองจากการที่เราอยู่กับตัวเองค่ะ จริงๆแล้วการอยู่กับตัวเอง การอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ย มันเป็นพลังงานที่สุดยอดและยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ และครูพึ่งได้สิ่งนี้อีกส่วนหนึ่งจาก Mandala Dotting ค่ะ มันเลยทำให้เราได้ขยายศักยภาพในการลงมือทำ นอกเหนือไปจากนั้นค่ะ เรายังได้รับความสุข ครูพึ่งอยากจะบอกว่าบางภาพเนี่ยที่ครูพึ่งทำอ่ะสำหรับ Mandala Dotting อยู่ได้ถึง สามถึงสี่ ชั่วโมง ในขณะที่ถ้าครูพึ่งไปนั่งสมาธิครูพึ่งอยู่ไม่ได้นะ ถึงขนาดนี้ นี่คือสิ่งที่ครูพึ่งได้รับกับการที่เราได้กลับมาอยู่กับตัวเอง เราแวบไปปุ๊บอะค่ะ มันจะต้องกลับมาเพราะเส้นมันจะออก จุดมันจะออก จุดมันจะเป๋ไป มันจะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือการเรียกตัวเองกลับมาอยู่กับตัวเรา กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ กลับมาอยู่กับงานตรงหน้าได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ และนี่แหละค่ะ มันคืออีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้กลับมาอยู่กับตัวเองและได้ขยายศักยภาพของตัวเองออกไปค่ะ จากการที่เราลงมือทำเรื่องเล็กๆน้อยๆ และฝึกฝนเขาจนใจเราแข็งแรง เมื่อเราฝึกฝนลงมือทำอะค่ะ ใจเราจะแข็งแรงมากขึ้น และเราจะอยู่กับตัวเองอยู่กับปัจจุบันขณะได้มากขึ้นค่ะ นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ครูพึ่งได้จาก Mandala Dotting ค่ะ ซึ่งมันยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ